สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรณัฐ สงฆ์ประชา เป็นนักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้เราจะพามาชมการเตรียมความพร้อมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคกันนะคะ บรรยากาศจะเป็นไงนั้น เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
และณตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่แผนกเรือราชพิธีกันนะคะ แผนกเรือราชพิธีนั้นมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนต่างๆ ที่เสียหายผุพังภายในเรือ เพื่อให้เรือสามารถกลับมาใช้งานใหม่ได้ และถัดไปเราไปรับชมผู้มีประสบการณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงที่ซ่อมเรือพระราชพิธีกันนะคะ คุณลุงทำหน้าที่หรือส่วนไหนในเรือบ้างเหรอคะ
อ๋อ ทำหมดทั้งลำเลยลูก คือตรงไหนตรงไหนพังก็ซ่อมหมด แต่ลุงเหมาเข้าไง
แล้วการซ่อมเรือยากง่ายแค่ไหนเหรอคะ
ไม่ยากอะไรยังว่าลุงเป็นแล้วนะถ้าไอ้คนไม่เป็นมันก็ยากหน่อย ลุงทำเป็นนะลุงก็ไม่ยากอะไร
มีครับปัญหาคือเนื้อไม้มันผุ แล้วทำการเปลี่ยนเนื้อไม้ใหม่ ลุงเนี่ยทำงานมาอยู่ที่เนี่ยนะตั้งแต่ปีรับราชการเมื่อปี28จนปัจจุบันนี้ก็30กว่าปี ถามว่าผูกพันไหมผูกพันเพราะเป็นเด็กพื้นที่ที่นี่ ซึ่งเป็นเรือที่สวยงามมากมันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทย มันเป็นสมบัติชิ้นเดียว ในโลก ซึ่งประเทศอื่นไม่มีแล้วเรือพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะได้มาดูวิธีการ ลวดลายทั้งหมดแล้วเนี่ย ความรู้สึกจริงๆแล้วมันต้องมาจินตนาการของจริง มันต้องเข้ามาได้สัมผัสและจะรู้ว่าวิถีชีวิตแต่ละลำเนี่ยมันเป็นยังไง ถ้าไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เราจะไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นที่เกิดขึ้นมาได้ รุ่นหลังก็คืออยากให้ คุณค่าสมบัติชิ้นของไทยเนี่ยเก็บเอาไว้รักษาให้ดี คืออยากให้สืบทอดต่อไปคือทุกรุ่นอยากให้มีการพัฒนาขึ้น ไม่เป็นช่างแกะ ปิดกระจกลงรักปิดทองเนี่ยอยากให้ศึกษาไว้ ไม่อยากให้มันสูญหาย
ค่ะยังไงกันบ้างคะ เราจะเห็นว่าการทำเรือนั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะ พนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกท่านต่างให้ความสำคัญ และตั้งใจกับการทำงานครั้งนี้มาก เพื่อให้ได้เรือที่สมบูรณ์แบบมาให้พวกเราได้รับชมกัน ดิฉันหวังว่าการนำเสนอข่าวในครั้งนี้ จะช่วยให้ทุกท่านหันมาสนใจ และอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมนี้เอาไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบต่อกันไป ไว้โอกาสหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ